รู้ไหมครับว่าในพื้นที่เกษตรกรรม แล้วก็ผืนป่าของบ้านเราเนี่ย มันมีนักล่าซุ่มเงียบชนิดหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ที่เขาให้ฉายามันว่ากับระเบิดชีวภาพเลยนะ และเจ้านี่แหละครับ คือสาเหตุหลักๆ เลยของการถูกงูกัดที่เคสรุนแรงที่สุดในประเทศ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลไกทั้งหมดของมันกัน นักล่าที่ชื่อว่า งูกะปะ
เรื่องนี้มันเริ่มต้นเหมือนวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งเลยครับ มีคุณยายวัย 62 ปีคนหนึ่งเข้าป่าไปหาเห็ดกับสามีตามปกติ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นวัตถุกลมๆขาวๆใต้กองใบไม้ โอ้โห ดีใจมาก คิดว่าเป็นเห็ดแน่ๆ ก็เลยเอื้อมมือเข้าไปจะเก็บ แต่ปรากฏว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่เห็ดครับ มันคือไข่งูที่แม่มันกำลังกกอยู่ แล้วผลที่ตามมาก็คือการฉกเข้าอย่างรวดเร็วที่ปลายนิ้ว
และนี่แหละครับ ต้นเรื่องทั้งหมดของเราในวันนี้ งูกะปะ คือต้องบอกว่าลายสีน้ำตาลของมันเนี่ย มันกลมกลืนกับใบไม้แห้งได้แบบ โอ้โห น่าทึ่งมากจริง ๆทำให้มันกลายเป็นนักซุ่มโจมตีที่สมบูรณ์แบบเลย คือปกติมันเป็นงูที่ไม่ค่อยปราดเปรียวนะครับ พอตกใจเนี่ยมันจะขดตัวนิ่งๆเลย แต่นั่นแหละครับคือความอันตราย เพราะในช่วงพริบตาเดียวมันสามารถฉกได้เร็วแบบไม่น่าเชื่อ
เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมเจ้างูชนิดนี้ถึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ด้านสาธารณสุข และอะไรคือลักษณะเฉพาะตัวของมันกันแน่
พอเห็นตัวเลขนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าก็ดูไม่เลอะเท่าไหร่นี่นา แต่ครับแต่ถ้าเราไปดูรายงานทางการแพทย์จริง ๆ จะพบว่างูกะปะเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยของการถูกงูกัดที่พบบ่อยมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ คือภาคใต้ ที่คิดเป็นสัดส่วนสูงถึง 40-50%ของเคสทั้งหมดเลยทีเดียว คือเรียกว่าเจอบ่อยมาก การจดจำลักษณะพวกนี้ไว้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือหัว มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมชัดเจน แยกจากคอเลย ลำตัวก็จะดูอ้วนๆสั้นๆหน่อย แล้วก็ลายที่เป็นเอกลักษณ์มาก คือเหมือนลายหลังคาบ้านหรือกองใบไม้แห้ง และที่สำคัญที่สุดเลยคือพฤติกรรมนิ่งแต่เร็วของมันนี่แหละ ที่ทำให้คนเราเนี่ยเผลอเข้าไปใกล้มันโดยไม่รู้ตัวก่อนที่จะโดนฉกเข้าให้
และคำถามคืออะไรล่ะ ที่ทำให้พิษของมันอันตรายได้ถึงชีวิตคำตอบก็คือ พิษของมันไม่ได้โจมตีแค่จุดเดียวครับ แต่มันคือการเปิดฉากสงคราม แบบเต็มรูปแบบเลยกับระบบร่างกายของเรา
อาวุธหลักของงูกะปะเนี่ยเขาเรียกว่าพิษประเภท hemotoxin ซึ่งมันจะต่างจากงูเห่าเลยนะครับ คือมันไม่ได้ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาท แต่เป้าหมายหลักของมันคือเลือดและหลอดเลือดของเราโดยตรงเลย
เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ ว่าพิษของมันเนี่ยมันเหมือนกองทัพที่บุกโจมตีระบบเลือดของเราจาก 3 ทิศทางพร้อม ๆ กันเลย ซึ่งแต่ละแนวรบเนี่ยก็สร้างความเสียหายในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
เรามาเริ่มกันที่แนวรบแรกเลย การโจมตีหลอดเลือด พิษของมันจะเข้าไปทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยเปราะบาง นึกภาพเหมือนกระดาษทิชชูที่เปียกน้ำเลยครับ ผลก็คือเลือดแล้วก็ของเหลวต่างๆ มันจะรั่วซึมออกมา เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการบวมอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเลือดออกใต้ผิวหนัง แนวรบที่ 2 ขอบอกเลยว่านี่คือจุดที่อันตรายที่สุด พิษของมันจะไปหลอกร่างกายครับ ให้สร้างลิ่มเลือดปลอมๆ ที่มันใช้การอะไรไม่ได้เลยอะขึ้นมาเต็มไปหมด จนกระทั่งสารที่ใช้สร้างลิ่มเลือดของจริงในร่างกายเรา มันถูกใช้จนหมดเกลี้ยง ผลลัพธ์คืออะไรน่ะเหรอครับ ก็คือเมื่อมีเลือดออก ไม่ว่าจะจากตรงไหนก็ตาม ร่างกายจะหยุดเลือดไม่ได้อีกเลย จนเกิดภาวะที่น่ากลัวมากที่เรียกว่า เลือดไหลไม่หยุด
และแนวรบสุดท้าย มันจะพุ่งเป้าไปที่ทหารด่านหน้าของเรา นั่นก็คือเกล็ดเลือด พิษมันฉลาดมากครับ มันสามารถทำลายเกล็ดเลือดได้โดยตรงเลย หรือบางทีก็ไปหลอกให้มันทำงานผิดปกติ จับกลุ่มกันมั่วๆ จนสุดท้าย กลไกการซ่อมแซมบาดแผลของร่างกายก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
เอาละครับ หลังจากที่พิษมันเปิดสงคราม 3 แนวรบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายจริง ๆ มันเป็นยังไง และนี่คืออาการที่ทีมแพทย์เขาใช้ประเมินความรุนแรงของเคสด้วย อาการแรกเลยที่เห็นได้ชัดๆ ก็คือ ความเจ็บปวด แล้วก็ตามมาด้วยอาการบวมที่แบบน่าตกใจมาก คือใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ แขนหรือขาทั้งข้าง อาจจะบวมเป่งจนเปลี่ยนเป็นสีคล้ำเลย และที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เลือดมันจะซึมออกจากรอยเขี้ยวแบบไม่ยอมหยุด แล้วพอนานเข้า พิษมันก็จะเริ่มทำลายเนื้อเยื่อไปเรื่อยๆ ผิวหนังจะเริ่มพุพองขึ้นมาเป็นตุ่มน้ำ แต่ข้างในเนี่ยมันมีเลือดปนอยู่ และถ้าปล่อยไว้นะครับ ท้ายที่สุดเนื้อเยื่อบริเวณนั้นอาจจะตายแล้วก็เน่าเปื่อย ซึ่งนี่แหละครับคือที่มาของอีกชื่อหนึ่งของมันในภาษาถิ่นใต้ว่า งูปากเหม็น
แต่อย่าเพิ่งคิดว่าอันตรายมันจะอยู่แค่ตรงแผลนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พิษมันเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว คราวนี้แหละครับมันจะก่อให้เกิดอาการทั่วร่างกายเลย ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่างเลือดออกตามไรฟัน เลือดกำเดาไหล ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างเลือดออกในทางเดินอาหารหรืออวัยวะภายใน ซึ่งนี่แหละคือสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิตได้เลย
พอเจอพิษร้ายโจมตีแบบนี้ บอกได้คำเดียวเลยครับว่า ทุกวินาทีคือการแข่งขันกับเวลา และที่สำคัญคือ การรับมือที่ผิดพลาดแม้แต่นิดเดียว อาจจะทำให้อาการมันเลวร้ายลงกว่าเดิมได้อีก
หน้านี้ผมอยากให้ตั้งใจฟังกันดีๆเลยนะครับ เพราะมันคือเรื่องความเชื่อผิดๆ อย่างการกรีดแผลหรือดูดพิษ ขอบอกเลยว่าห้ามทำเด็ดขาด มันไม่ช่วยอะไรเลย แถมยังเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มอีก การขันชะเนาะแน่นๆ ก็เหมือนกัน อันตรายมาก เพราะอาจทำให้เนื้อเยื่อตายได้เลย สิ่งที่ควรทำจริงๆ มีไม่กี่อย่างครับ ตั้งสติ อยู่นิ่งๆ เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด แล้วรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด แค่นั้นเลย
ทีนี้หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ โดนงูพิษกัดก็ต้องฉีดเซรุ่มทุกเคสสิ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเซรุ่มเนี่ยมันเป็นการรักษาที่จำเพาะเจาะจงมาก แล้วมันก็มีความเสี่ยงเรื่องการแพ้ได้ด้วย
ดังนั้นนะครับประเด็นสำคัญเลยก็คือ คุณหมอจะให้เซรุ่มก็ต่อเมื่อมีข้อบ่งชี้ที่มันชัดเจนมากๆ แล้วว่า พิษมันกระจายไปทั่วร่างกายแล้วจริง ๆ ซึ่งก็จะดูจากผลเลือดเป็นหลักเลย อย่างค่าที่เรียกว่า VCT หรือ Venous Clotting Time ที่มันนานผิดปกติ นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการไปนอนเฝ้าสังเกตอาการที่โรงพยาบาลถึงสำคัญมากๆ แน่นอนครับว่าการรักษาที่ดีสุดก็คือการป้องกัน การเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับงูพวกนี้อย่างปลอดภัยเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยของการลดความเสี่ยงครับ แล้ววิธีป้องกันพวกนี้จริง ๆ มันทำได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะครับ แค่สวมรองเท้าบูทเวลาเดินก็หาไม้สักอันเคาะๆนำทางไปก่อน แล้วก็ระวังเป็นพิเศษในจุดที่มองไม่ค่อยเห็น แค่นี้ก็ลดความเสี่ยงลงไปได้มหาศาลแล้ว และจำไว้เสมอเลยนะครับว่า ถ้าเจอก็แค่ถอยออกมา ปล่อยให้เขาเลื้อยหนีไปเองดีที่สุด
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่างูกะปะคือส่วนหนึ่งของระบบนิเวศนะครับ มันไม่ใช่ปีศาจร้ายที่ไหน แต่เป็นแค่นักล่าที่ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณของมัน การที่เรามาทำความเข้าใจพฤติกรรมและพิษของมันในวันนี้ ไม่ใช่เพื่อให้เรากลัว แต่เพื่อให้เรารู้จักที่จะเคารพและระมัดระวัง เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ความรู้ที่เรามีนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด และการป้องกันก็คือเซรั่มที่ทรงพลังที่สุดเสมอ